มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน กลับมาแล้วเสี่ยโรงงานน้ำดื่มครับ จากกรณีนายกฤษดาแซ่โกย อายุ สี่สิบแปด ปี เจ้าของโรงงานน้ำดื่มตานาคราช ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ที่ถูกรางวัลมากกว่า ห้าสิบ รอบครับ เชื่อว่ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พญานาคและหินอัญมณีที่มีมากกว่า ยี่สิบ ชนิดช่วยหนุนครับ ประกอบกับเป็นคนที่ชอบทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ ส่งผลบุญหนุนนำให้ โดยหลังจากที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอไปจำศีลนาน สิบแปด เดือน โดยล่าสุดนายกฤษดาได้โชคถูกรางวัลกว่า สอง ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ ล่าสุดวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่านายกฤษดาแซ่โกย พร้อมครอบครัว ได้เดินทางมาร่วมงานทำบุญยกช่อฟ้าอุโบสถที่วัดป่าศาลาปางสัก กม ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม หมู่หนึ่ง ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด โดยทางด้านนายกฤษดาได้รับหน้าที่ตกแต่งดอกไม้บริเวณบันไดพญานาค และรอบอุโบสถอย่างสวยงาม พร้อมร่วมพิธียกช่อฟ้าโดยมีศรัทธาญาติโยม มาร่วมพิธีจำนวนมากครับ ถือเป็นการสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ โดยในงานพิธีมีการแจกองค์รูปหล่อหลวงตามหาบัว และแจกถุงส้มมงคล ที่มีข้อความว่าร่ำรวยอีกด้วยครับ ทั้งนี้หลังจากพิธีเสร็จสิ้น นายกฤษดาเผยว่า ขณะนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับมาครบทุกองค์แล้ว และนายกฤษดาก็เสริมสร้างพลังบุญจนเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะเผยตัวเลขที่จะเป็นแนวทางในการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ โดยวันนี้มาทำบุญและอิ่มบุญอย่างเต็มที่ ก็อยากจะให้บุญกุศลที่ได้ทำเผื่อแผ่ไปถึงทุกคนด้วย รวมทั้งให้มีความสุขในเทศกาลตรุษจีนครับ จากนั้นนายกฤษดาก็ได้นำกระดาษตัวเลขที่ได้คำนวณไว้ออกมาให้ดู โดยบอกว่าตัวเลขพวกนี้ดูไว้เป็นทิศทางอยู่ที่การพลิกแพลงไปด้วย แต่ทุกอย่างก็จะอยู่ในตัวเลขพวกนี้ ซึ่งตนถือว่าให้เป็นของขวัญซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่ชอบเลขเสี่ยโรงงานน้ำดื่มสามารถซื้อตามกันได้เลยนะครับ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ